ครับเรื่องด่วนนะฮะนะครับเหตุการณ์ก็มีอยู่ว่าเป็นโจรแล้วนะครับ ถ้าเป็นโจรจริงนะครับเท่ากับว่าบุคคลนิรนามท่านนี้เนี่ยเป็นสุภาพสตรีท่านหนึ่งนะครับส่งข้อความมาในเพจกูบ้าไม้ด่างแล้วก็ได้โทรหาผมตั้งแต่ตอนหัวค่ำ บอกว่านะครับบอกนี่อ้าวถ่ายเลยนะผมไม่แน่ใจว่าคนคนนี้คือโจรคนนี้จริงหรือเปล่าเพราะล่าสุดนะครับ นะฮะเขาให้ผมโอนเงินกลับคืนไป 3,000 นะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขาโอนเงินมา 4,000 อ่ะเดี๋ยวนะฟังดูพร้อมกัน สวัสดีครับผม
ฮัลโหลค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเอาพี่หนูเห็นพี่ถามเรื่องฉันไม่เห็นแอดโอนคืนให้หนูเลยอะค่ะ
อ๋อครับผมก็เลยว่าจะสอบถามว่าเอ๊ะที่โอนเงินมานั่นเป็นโอนเงินค่าอะไรเหรอครับ
ไม่ใช่ที่หนูโอนไปเที่ยวส่วนที่ค่ะโอนผิดที่เรียกว่าจะสมัครแต่ว่าหนูไม่เอาแล้วค่ะเปลี่ยนไปไม่สมัครแล้วอะค่ะ
โอ้ทำไมถึงเปลี่ยนใจล่ะครับผมเพจกูบ้าไม้ด่างนี่ดีนะ
ไม่เห็นเขาบอกว่ามันไม่ใช่ที่สมัคร VIP เฉยๆอะค่ะ
อ๋อสมัคร VIP แล้วทำไมโอนตังมาตั้ง 4,000 เลยล่ะครับ
ไม่ได้จะกดเลขหนึ่งอะแต่มันเหลือแล้วเลขสี่
เหรอ
มันก็บอกไปแล้วค่ะในเฟซอะค่ะ
อ๋อใช่ไหมฮะแล้วใช้บัญ
ค่ะ
ชีของ
แป๊บนึงนะคะสายเข้าค่ะ
เอาละมึงอีเหี้ยคือเห็นไหมมันเริ่มน่าจะรู้ตัวแล้วนะครับมันเริ่มน่าจะรู้ตัวแล้วอีเบอร์นี้เนี่ยนะครับอีเบอร์นี้นี่แหละมันโอนเงิน ถ้าผมเช็คแล้วถ้ามันเป็นจริงอย่างที่คิดนะฮะเพราะว่ารายการการโอนเงินน่ะที่เขาบอกว่าโอนเงินเกินมา 4,000 น่ะมันไม่มีกรณีถ้าเกิดว่าผมเช็คธนาคารอีกทีถ้าเกิดว่ามันไม่มีจริงๆเนี่ยนะครับก็เท่ากับว่าเขาปลอมสลิปนะฮะเพื่อที่จะโทรมาหลอกผมโดยเฉพาะเลยเพื่อจะมาหลอกผมโดยเฉพาะเลยซึ่งในขณะนี้เนี่ยผมโง่ไปแล้วนะครับผมโอนเงิน 3,000 บาทอะเข้าบัญชีธนาคารเขาบอกว่าให้ผมโอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ทีนี้บังเอิญนะครับ เขาบอกว่าเขาจะสมัครรหัส VIP เพจกูบ้าไม้ด่างซึ่งมูลค่ามัน 1,000 บาทนะฮะแต่ตอนนี้ผมโอนกลับไป 3,000 ตอนนี้มันขาดอยู่อีก 1,000 นะครับเพราะว่าเขาบอกเขาโอนมา 4,000 ไงนะฮะก็เลยโทรมาทวงกับผมแล้วนะครับว่าทำไมอ่ะถึงไม่โอนอีก 1,000 อ่ะคืนกลับไปนะเสียงรู้สึกไหมว่ามันจะคือโจรไหม ถ้าไม่ใช่ก็ผมขออภัยนะครับท่านขออภัย <laughs> แต่ถ้าเกิดใช่แล้วก็ถึงที่สุดเลยนะเอาถึงที่สุดเลยไม่เสียดายตังค์ครับผมแต่มาล้วงคองูสิงอย่างผมนี่สักว่าเฮ้ยมันเสียใจ <laughs> เอาเลยเว้ยผมไม่ได้สร้าง story อะไรขึ้นมาผมไม่ได้กูข่าวกูเรื่องเหี้ยแม่งมันเป็นกูกำลังเพิ่งตื่นนอนเมื่อกี้นะครับแฟนผมก็ไปเรียกผมตื่นขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยก็ให้โอนเงินกลับคืนไปผมก็โอนเงินกลับไปเสร็จเรียบร้อยเอ๊ะมันแปลกๆนะ แม่งเอ้ย เดี๋ยวเล่าอะไรให้ฟังนะครับเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันให้ฟังนะครับ แล้วเขาก็ส่งสลิปมานะครับว่าส่ง โอนเงินให้ผมแม่ง 4,000 บาท โอนเกินมานะครับกดเลข4รัวๆพลาดเขาบอกกดเลข4รัวๆเขาบอกกดเลข4รัวๆพลาดนะฮะสุดท้ายแม่งโอนเงินมาเกินให้ผมเว้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย ใครเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะเดี๋ยวผมจะส่งข้อมูลให้แต่พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะลงไปลงบันทึกประจำไว้นะฮะแต่ต้อง recheck ก่อนนะครับว่ายอดเงินโอนน่ะที่เข้ามานั้นนะฮะว่ามันมีเข้าอยู่จริงหรือเปล่าหรือมันอาจจะยังไม่แสดงหรือมันอาจจะยังไม่โชว์ถ้ามันยังไม่แสดงหรือมันอาจจะยังไม่โชว์เท่ากับว่าผมจับโป๊ะผิดตัวเองผมก็เอะใจสะกิดใจนิดนึงอะไรวะเดี๋ยวสักแป๊บแอดมินแม่งก็มาเคาะประตูบอกผมอีกแล้วนะครับว่ามีคนโอนเงินเข้ามาในบัญชีของผมแม่ง 7,500 บาทเพื่อที่จะซื้อหูช้างด่างเหลืองไอ้เหี้ยแม่งต้นนั้นกูขายเมื่อคืนนะครับ 80,000 แล้วมึงโอนเงินมาได้ 7,500 โอนมา 7,500 กูทำเหี้ยอะไรเนี่ยต้นนั้นต้นที่สวยๆเลยนะเอาผมก็ recheck สิครับอ้าวไอ้เหี้ยแม่งรู้สึกว่าจะเป็นเบอร์บัญชีเดิมให้กูโอนเข้าบัญชีไอ้ธนาคารแม่งเกียรตินาคินนี่ถ้าเกิดผิดนะถ้าเกิดผิดนะผมก็ไม่รู้นะถ้าผม recheck นะถ้าเกิดผิดพลาดแล้ว statement นะครับมันไม่ขึ้น real time ทางแบงก์อันนี้ผมใช้ของแบงก์กสิกรไทยนะถ้าแบงก์กสิกรไทยไม่ statement มันไม่ขึ้น real time ว่าไอ้ยอดเงินนะครับ 4,000 กับไอ้ 7,500 นี่ที่เข้ามานั้นถ้ามันมีอยู่จริงผมขออภัยกลางไลฟ์เลยเหี้ยแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีอยู่จริงนะมึงเจอกันในโจรเนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> กูไม่ได้เสียดายตังค์ 3,000 เลยนะไอ้เหี้ยแต่ว่ากูตลกแล้วก็กูมีความสุขคุณเชื่อไหมเมื่อกี้ผมถ่ายนะวิดีโอแล้วเพื่อนที่จะเอาไปลง YouTube ด้วยนะครับมันโทรกลับมาหากูพอดีมันโทรกลับมาหากูพอดีเพื่อที่จะมาทวงเงินอีก 1,000 นั้นมึงเชื่อไหมถ้าผิดไปขออภัยนะครับเดี๋ยวผมจะโทรศัพท์ไปหามันตอนนี้ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ในสายผมหรือเปล่าแต่คิดว่านะฮะเอ้าไอ้เหี้ยมันโทรเข้ามาหากูเบอร์นี้พอดีไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะมันใช่เบอร์นี้แต่กูจะโทรกลับไปหามัน เฮ้ยเหี้ยแม่งสายไม่ว่างกระจอกนี่หว่าไม่จริงนี่หว่า สวัสดีครับ
ค่ะ
อ๋อที่โทรเข้ามาที่จะคืนเงินอะไรนะไอ้ คืนเงินไอ้ค่าสมัครกูบ้าไม้ด่างใช่ไหมครับ
ค่ะหนูทักไปไม่มีแอดมินอ่านนะคะ
เอ้าเหรอแล้วมีการโอนเงินกลับคืนไปหรือยังอะครับ
ใช่ค่ะโอนมาแล้วแต่เขายังโอนให้หนูไม่ครบอะค่ะ
โอนให้ยังไม่ครบแล้วเราสมัครมาตอนไหนอะครับหมายถึงโอนเงินเข้ามาตอนไหนครับ
ก็ตอนที่ส่งสลิปไปเลยอะค่ะ
อ๋อโอนเงินเข้ามาบัญชีธนาคารอะไรอะครับขออภัยนะครับที่
เอาธนาคารที่ของระบบเพจอะค่ะธนาคารกสิกร
เหรอธนาคารกสิใช้แบงก์ของอะไรโอนนะครับ
อะไรนะคะ
ใช้แบงก์ของอะไรโอน
โอนไปธนาคารกสิกร อาหารอัครเดชอัครสุขราชนะคะเนี่ยค่ะ
อ๋อโอเคครับผมโอนเข้ามายอดเท่าไหร่อะครับ
หนูไป4,000นะคะแต่ว่าพี่หนูบอกหนูรอบหนูแจ้งแกไปในแชทแล้วรอบนึงแล้วก็หนูก็โทรหาไปแล้วรอบนึงแต่ว่าพี่เขาโอนกลับมาแต่พี่เขาโอนให้หนูไม่ครบอะค่ะ
อ๋อขาดไปเท่าไหร่เหรอครับผม
ขาดอีก1,000นะคะ
เหรอเอ๊ะแล้วก็อีกยอดที่บอกว่าโอนมาผิด7,500นั่นใช่พี่คนเดียวกันหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะหนู เนี่ยหนูแชทกับพี่ในแชทเนี่ยพี่ยังไม่อ่านแชทหนูเลยค่ะ
อ๋อเหรอครับผมเออ
อะไร 7,500อะไรคะหนูไม่มีนะคะหนูไม่ได้โอน7,500
อ๋อน่าจะเป็นอีกคนหนึ่งครับเขาโอนผิดมา7,500นะครับผม
อ๋อไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
อ๋อไม่ทราบเหมือนกันใช่ไหมแล้วทำไมถึงอยู่ดีๆถึงอยากจะสมัคร VIP ล่ะครับแล้วทำไมถึงถอน
ไม่หนู คือไม่ใช่มันที่เขากดทัก inbox ใช่ป่ะมันจะมีข้อความอัตโนมัติของระบบใช่ไหม
ครับ
ใช่หนูก็กดแล้วกดดูแล้วมันบอกค่าสมัครเป็นสมัครปีละ1,000เด้งชื่อนามสกุลของฉลาก แล้วหนูอยากรู้ว่าไอ้สมัคร1,000นี่คือสมัครอะไรคือสมัครแล้วมันได้อะไรบ้างอะค่ะ
อ๋อพอสมัครเข้ามาเสร็จเรียบร้อยก็ยัง
เพราะหนูไม่เคยดูเพิ่งกดติดตามเนี่ยเพิ่งจะกดเข้ามาดูเพจแล้วก็ ลองสมัครดู
โอ้ก็เลย ก็เลย ก็เลยชอบก็เลยอยากจะสมัครเลยทั้งที่ไม่รู้อะไรเลยนี่เหรอครับ
ใช่ค่ะคือเลื่อนมาหน้าฟิตมาทำอะไรไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันก็เด้งขึ้นมาสนใจก็กดเข้าไปดูเฉยๆอะค่ะ
ผมตื่นเต้นจังเลยครับทำไมอยู่ดีๆมีใครสักคนหนึ่งมา ชอบผมโดยที่แบบไม่เคยไม่รู้อะไรอย่างนี้มาก่อนเลยโอ้ดีใจมากเลยนะครับยินดี <laughs> ยินดีมากเลย เออครับผมแล้วอีก1,000จะให้ผมโอนคืนเข้าไปด้วยอีกไหมครับแล้วนะ
ค่ะ
เหรอผมโอนพรุ่งนี้ได้ป่ะพอดีสตังค์ผมหมดบัญชีพอดีอะครับผมโอนพรุ่งนี้ได้ไหม
อ๋อ
เอ้ย อะไรวะ ตังค์1,000โอนวันพรุ่งนี้ไม่ได้เหรอเฮ้ยพวกมึง โอนวันพรุ่งนี้ได้ไหม ฮะ <laughs> ทำไมต้องให้กูโอนคืนนี้ด้วยตังค์หมดบัญชีแล้วกูมี3,000สุดท้ายแล้วที่โอนไปให้มึงอะนะครับถ้ามึงเป็นโจรจริงเนี่ยเอาไปซื้อข้าวให้ลูกด้วยนะเฮ้ยพวกมึง ช่วยกันแชร์นะ ช่วยกันแชร์เลยพวกมึงอ่ะ113คนพี่ๆน้องๆเพจกูบ้าไม้ด่างจะต้องไม่ให้คนถ้ามันเป็นโจรจริงนะเดี๋ยวผมจะต้องกลับไป recheck ที่ธนาคารอีกรอบนึงนะครับว่าสิ่งที่มันบอกว่ามันโอนเงินเข้ามาในบัญชีของผมแม่งมันโอนเข้ามาจริงหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่จริงนะพวกมึงจะต้องเป็นกระบอกเสียงให้กูตามเงินทั้ง3,000ของกูคืนมาให้ได้ <laughs> กูชอบมันใช่แล้วกูชอบ นี่เห็นไหม บุรินนี่ก่อนนะก่อนที่ผมจะไลฟ์เนี่ยผมโทรไปหาประสานบุรินเลยให้บุรินนะช่วย recheck ไอ้ชื่อคนนี้แม่งให้หน่อยไม่พบประวัติที่ชัดเจนแต่มีประวัติว่ามีคนเคยค้นว่าถูกคนนี้แม่งโกงมาแล้วอีนี่แม่งหาเงินง่ายชิบหายเลยตอนนี้มันดังแล้วไงเอ้าไอ้เหี้ยมึงโทรเข้ามาอีกเฮ้ยกูไม่รับหรอกเบอร์เนี้ยกูไม่รับเฮ้ยกูจะต้องโทรอีกเบอร์เอาไงเล่า เอ้าเป็นยังไงคืนนี้คุยกันรู้เรื่องไหมล้วงคองูสิง สายไม่ว่างอีกแล้วอะไรเนี่ยพันเดียวจะทวงอะไรเยอะนักนักกันหนา <laughs> เอ้ยอะไรเล่าจะโอนตังให้เนี่ย เอ้ยอะไรเล่าจะโอนตังให้เนี่ยปฏิเสธสายทำไมเล่า เอ้ย รับสายเลยดิวะ ไอ้ห่า
โทษค่ะ
ไอ้ปะโถมันคิดว่าในเบอร์ที่โทรเข้ามาเนี่ยมันเป็นคนหนึ่งมันก็รับมันจะโทรเข้ามาหาอีกคนหนึ่งเนี่ยมันเริ่มรู้เนี่ยว่าผมรู้แล้วนะ เอ้ยมันไม่ได้เป็นแฟนเพจผมจริงนี่หว่าถ้ามันเป็นแฟนเพจมันต้องดูมันจะต้องดูดิใช่ไหมแต่มันเป็นแฟนเพจผมจริงเนี่ยมันจะต้องดูไลฟ์สดผมด้วยปะโถเสียใจจริงๆปะโถเอ้ย นี่เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะ ทำการค้าการขายนะอย่ารีบใจร้อนอะไรต่างๆนานาไอ้เหี้ยไม่ต้อง recheck ปะโถเอ้ยดีนะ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 มันไม่ได้เยอะนะครับเป็นหลักแสนหลักล้านเนี่ยฮะ แต่มันเป็นหลักแสนหลักล้านขึ้นมาที่ก็ตอนนี้เนี่ยมันเอ้ยม้วนผ้าห่มนอนนะครับเครียดนะครับตัวสั่น นะฮะ นะฟังไว้นะใครที่อยู่ในวงการนี้นะทำธุรกิจการค้าชั่วโมงนี้นะ เช็คดีๆ statement นะเช็คดีๆนะครับผม10 บาท20 บาทแม่ง100 บาท1,000 บาทไอ้เหี้ยนี่ถ้าเกิดว่ามันโทรไปนี่มันเล่นผมแบบ มันไม่รู้เลยว่าผมนี่นะครับเป็นงูสิง ผมจะไปสิงมันแล้วนะในตอนนี้เนี่ยไม่รู้ตัวว่าผมเป็นงูสิงไอ้ห่า จัดการแน่ครับวันพรุ่งนี้เอาไปแจ้งซะหน่อยนะครับวันพรุ่งนี้ไปแจ้งซะหน่อย นะครับวันพรุ่งนี้ไปแจ้งซะหน่อยนะครับเอาทีเดียวหลายคดีเลยใครแม่งเคยค้างเงินกูนะครับที่ผมซื้อต้นไม้แล้วเสือกไม่จ่ายตังค์ในอะไรนะไม่เอาต้นไม้ให้กูนะพรุ่งนี้เดี๋ยวกูไปทีเดียวเลยครับวันเดียวเลยนะครับ แล้วก็ประมาณ3 คดีวันพรุ่งนี้กูไป กูจะได้แจ้งทีเดียวพร้อมกันหมดเลยนะครับนะไอ้ที่ว่าจะคืนเงินผมแล้วก็ ไอ้นั่นนะไม่คืนนะอีก 14,000 นะอันนี้เตือนไว้ก่อนนะคืนสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้กูมีเวลาไปสน.พอดี3 รายการ ไปทีเดียววันพรุ่งนี้นะครับไอ้คนที่ขายบอลอะไรวะ บอลกระดูกทองนั่นด้วยที่ค้างเงินกูแล้วก็ต้นไม้ก็ไม่ส่งให้กูตอนนี้บล็อกเฟซกูไปแล้วเรียบร้อยด้วยนะครับไอ้ที่ขาย บอลกระดูกทองนะฮะ ชื่อหน้าชื่อวรรณภาผมไม่ได้บอกนามสกุลว่าใครนะชื่อหน้าวรรณภานะ วันพรุ่งนี้กูจะไปจัดการทีเดียว3 รายการ นะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเสียเงินเสียทองเสียค่าทนายอะไรทีเดียวเสียทีเดียวแม่งพร้อมกันหมดเลยนะครับเอามาประจานหน่อยดิเฮียนะฮะคนเรานะอีตัวนี้คนละตัวนะอีตัวนี้อีกตัวหนึ่งอีกคนละคนนะครับอีตัวนี้อีกคนละคน แล้วก็อีก 14,000นะครับที่ปณีประนอมผมว่าจะคืนเงินให้ผมอันนี้มันเกินไป นะฮะเป็นเดือนละอันนี้เป็นเดือนละนะครับอันนี้กรณีก็คือประมาณว่า มาบอกผมว่าแม่งมีช้างราคาถูก นะครับมีเพื่อน เพื่อนมีช้างราคาถูกนะครับ บอกว่าเพื่อนมีช้างราคาถูก ขายช้างให้ผม 40,000 ขายช้างให้ผม 40,000 ไอ้น้องคนนี้เนี่ยผมก็รู้จักนะครับ ผ่านในเพจกูบ้าไม้ด่างนี้ด้วย เคยซื้อต้นไม้ผมแล้วด้วย นี่ผมเตือนก่อนนะครับ ผมเตือนก่อน ผมให้โอกาส ไม่รู้มันขอโอกาสผมอีกวันหนึ่งนะ เอา ไม่เป็นไรครับ อันเนี้ยมันบอกว่าจะโอนเงินให้ผมประมาณซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วแล้วก็ซ้ำเล่าประมาณมาเป็นเดือนละ ไม่เป็นเดือนนะ ไอ้เหี้ยไม่ 2 เดือนแล้วด้วยนะครับ ผมไม่ได้เสียดายเงิน 14,000 นะ แต่ผมเสียดายสัจจะนะครับ สัจจะที่บอกว่าจะนะครับ จะนั่นจะนี่จะนั่นจะนี่จะนั่นจะนี่นะครับ หลายรอบแล้ว อันพรุ่งนี้ผมไปทีเดียวสามคดีไปเลยนะครับ อีนี่อีกคดีหนึ่ง จริงๆ ผมไม่ได้อยากไปทำเหี้ยอะไรพวกนี้มันเสียเวลานะครับ แต่คนเราถ้าเกิดว่าไม่ทำให้เป็นเยี่ยงอย่าง ให้ดูให้รู้ให้เห็นซะเลยนะครับ ว่าคนบนโลกใบนี้เนี่ยมันก็มีคนจริงอยู่นะครับ ไม่งั้นมันก็ไปทำกับคนโน้น มันก็ไปทำกับคนนี้ มันก็ไปทำกับคนนั้น มันก็ไปทำกับคนโน้นนะ เอาทีเดียว เอาทีเดียวเลย เคลียร์ทีเดียวเลย จบๆ นะครับ นะ